วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสง ชาเนล นะพี่น้องเนาะมาอ่าพอพี่พอน้องภาคแรงๆนะครับมื้อนี้ก็ อ่าใกล้แล้วเด้อพี่น้องเด้อใกล้จะถึงนะครับใกล้จะถึงอ่ามื้ออื่นนี่ก็สิเป็น อ่าวันศีลนะครับอ่าศีลดับเด้อศีลดับหรือว่าศีล อืมหยังก็ วันดับ แรมสิบห้าค่ำเดือนเก้านะพี่น้องมือมือดับมื้ออื่นหรือว่ามื้อแฮมสิบห้าค่ำเฮ้ยสิบสี่ค่ำนะพี่น้อง แม่นมื้อเดือนชีกดับคูเออ แรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้านะพี่น้องเนาะเดือนเก้าเหมือนมือเลยพี่น้อง อ่าเข้าไปครึ่งครึ่งหนึ่งของพรรษาแล้วพี่น้องนะครับอ่าสลับสามเดือนนะครับก็ได้อยู่อ่า เท่าไหร่ล่ะ อ่าประมาณสี่สิบห้ามื้อมื้ออื่นนะครับสำหรับมื้ออื่นนะครับเนาะ อ่ากลับไปวัดไปว่าเด้อพี่น้องเด้อเอาบุญนำกันนะครับสำหรับพรุ่งนี้อ่าใกล้มองใดใกล้มองใดใกล้วัดใดกะไปพี่น้องเนาะอ่าไปทำบุญนะครับไปทำบุญแบบว่า มื้ออื่นนี่ธรรมดาเขาเอิ้นว่าวันปล่อยเปรตวันปล่อยผียมพบาลสิปล่อยผีปล่อยหมอนรก <laughs> นะครับให้มารับของแจกของท่านจากพี่จากน้องจากลูกจากหลานมาสั่งต่อไปเนาะนะครับตามประเพณีอีสานประเพณีโบราณเพิ่นว่าว่ากันไว้อยากสิแม่นหรือบ่แม่นก็พิจารณาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่านะครับทุกสิ่งทุกอย่างเรามองไม่เห็นนะครับก็อาจสิเป็นความจริงก็ว่าได้เพราะว่าคันบ่เป็นความจริงเพิ่นคือสิบ่พาพี่พาน้องพาลูกพาหลานเฮ็ดมาจนถึงปัจจุบันนี้เนาะพี่น้อง มื้ออื่นก็ตีสามตีสี่หรือว่าหลังจากหกทุ่มนะครับก็ไปว่างเป็นข้าวประดับดินนะไป อ่าอ่าพี่น้องเฮาพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายอาจสิอ่าพายกระตาหาศอกคือหมอลำเขาเจ้าว่านะครับอ่าตามเขาเจ้าเว้าไว้นะพี่น้องเนาะก็คือสิอ่าพายกระตาอ่อนตอนมาเอาของนะครับมาเอาสิ่งเอาของที่ว่าอ่าลูกหลานนะครับอ่าแบ่งปันสัตว์จัดสรรไปให้นะครับสำหรับมื้ออื่นเนาะเป็นวันปล่อยเปรตนะครับ อ่ามื้อสุดท้ายก็คือ แล้วเพิ่นก็สิอยู่นำเฮานะครับอ่าบรรพพูดถึงอ่าผีบรรพบุรุษเฮาก็สิอยู่นำเฮาพุ่นล่ะจนว่าฮอดเดือนสิบเพ็งครับอยู่ไปสิบห้าวันแล้วพี่น้องเนาะ อ่าเว้าเรื่องประวัติ <laughs> เล็กๆน้อยๆนะให้พี่สู่พี่สู่น้องฟังเหตุการณ์อ่าเกี่ยวกับอ่าวันข้าวประดับดินนะครับอ่าเกี่ยวกับบุญข้าวประดับดินบุญบุญข้าวประดับดินแล้วก็สิเป็นข้าวสากแล้วก็สิล่อออกพรรษานะพี่น้องเนาะนะครับสำหรับบุญเดือนเก้าคือบุญข้าวประดับดินนะครับบุญเดือนสิบก็สิเป็น อ่าบุญข้าวสลากกระพัดเรือบุญข้าวสากนะครับอ่าว่ากันไปพี่น้องนะครับเดี๋ยวค่อยๆอ่า คุยๆกันไปนะพี่น้องนะบางเทื่อบางที่อ่าก็ต้องขออภัยบางเทื่อบางที่เอาอาจจะเอาข้าวมาขายสวนนะผมก็เกิดมาในรุ่นหางเทื่อบางที่ก็บ่อ่าคักปานใดละเนาะพี่น้องเนาะได้ยินเพิ่นเว้ามาก็ว่ากันต่อไป <laughs> นะครับ เอามาคลิปนี้ก็มาแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับมาฝากพี่ฝากน้องกันนะครับครับสำหรับของอาจารย์กรกาฬสินธุ์งวดที่ผ่านมานะก็ อ่าหลุดไปพี่น้องนะครับงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้องเนาะ อ่างวดนี้นะครับก็ได้มาแล้วพี่น้องงวดที่ผ่านมามีตัวไหนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต อ่ากลับขึ้นไปเบิ่งจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง นะครับ เนี่ยพี่น้องงวดที่ผ่านมาเอาใส่ละบ่แม่นทำงวดนี้ตัวนี้ <laughs> นะครับโอ้ยเนาะผมก็ได้ครับ หลายเข้าหลายเข้าหลายขึ้นหลายขึ้นเลยพี่น้องนะครับ พี่ใส่เนาะไปเนาะเดี๋ยวได้พี่น้องเด้อใจเย็นพี่น้องนะครับอ่า จังไดก็ได้ อ่าได้เข้ามาหากันนะพี่น้องเป็นพี่พี่น้องกันแล้วเฮาก็ใจเย็นกันได้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับใจเย็นไว้นะครับ เอาลืมตัวละพี่น้องนะครับสำหรับคำเตือนสำหรับทางคำเตือนทางช่องหนองแสง ชาแนล เฮา นะครับกะสำคำเตือนเอ่อ เนี่ยสำหรับทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุน สิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด การพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณนะพี่น้องเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเลือกกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยนะพี่น้องเนาะสิได้เปิดค่าการมองเห็นนะให้พี่น้องเห็นกันได้หลายคู่ได้หลายคนขึ้นกว่าเก่านะครับบางเทื่อบางที่ก็อาจสิเป็นกฎเป็นของ คุณพี่ยูเพิ่นนะครับก็ เพิ่นก็สิว่าโอ้ยช่องนี้ก็มีผู้เบิ่งอยู่ตัวนี่ก็พอให้เพิ่นได้ว่านะพี่น้องเนาะพอไปอยากอายเพิ่นจังไดก็ได้นะครับก็พิจารณาได้พี่น้องเด้ออ่าช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะครับ อ่ามาเบิ่งคลิปก่อนพี่น้องคลิปก่อนเอ้าบ่ยังบ่แม่นอีกพี่น้องอันนี้ก็เป็นเลขออกกำลังกายนะพี่น้องเนาะ ใส่เนาะบัดนี้เนาะ <laughs> ผมเป็นซื่อๆเพิ่นผมก็เลยเออนี่ครับงวดก่อนครับเนี่ย เป็นแต่เลียมงเล็กใจพี่น้องมันเด่นมาหาเพิ่นออกกำลังกายห้าวิ่งรูดห้าเข้ามาหาดีดิพี่น้องเข้าห้าทั้งบนทั้งล่างแล้วพี่น้องพี่น้องผู้ใดเอ้ยเข้าห้าล่างอืมเข้าห้าบนนะพี่น้องเข้าห้าบนอ่าเข้าห้าบนอยู่เด้อพี่น้องเด้อหกห้านะครับหกห้าเพิ่นเป็นห้าเก้า ถ้าเพิ่นอวยทางปื้มมันก็สิเป็นห้าหกอยู่พี่น้อง <laughs> ก็สิได้ตัวกลับอยู่เนาะนะครับอ่าก็เป็นหน้าทางพี่น้องเพิ่นรูดห้างวดนี้อาจารย์กรกาฬสินธุ์นะเพิ่นรูดไปที่ อ่าหกโอ้ยบ่แม่นรูดไปที่เก้าเนี่ยผมก็สิพ่วงไปแต่หกอีกพี่น้องมันคือเป็นจังซั่นนะครับ อ่างวดนี้เพิ่นรูดไปที่เก้านะพี่น้องเนาะอ่าจับชุดให้มาเรียบร้อยนะครับอ่าสำหรับเลขออกกำลังกายเลขวิ่งแอดก็อ่า เอามาลงให้พี่น้องเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเขียนแป๊บนึงนะพี่น้องเด้อ วิ่ง บ่ใส่ปากกาแดงปากกาแดงเอาไปนี่สักก่อนนะพี่น้อง หนึ่งทับเก้าทับหกแปด อันนี้งวดนี้ก็วิ่งรูดเก้าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อวิ่งรูดเก้าที่เหมือนเก่าเหมือนเดิมพี่น้องสิมาตัวกลับหัวบ่ <laughs> นะครับเพิ่นวิ่งรูดเก้าไปสิกลับมาทั้งหกซะละโอ้ยนะครับอ่าก็เข้ากันกับเลขอ่าของ อาจารย์แม่บอกนามก็มียังก็เก้าสามหนึ่งบ่นะประมาณนี้นะจำไม่ผิดเนาะ อันนี้มาทั้งสองตัวเลยพี่น้องเด้ออ่ะกะ อ่ะสามตัวเพิ่นก็ให้มาพร้อมเป็นในคลิปเดียวกันในชุดเดียวกันเลยนะพี่น้องเนาะ อ่าสามตัวสองตัวอ่าอาจจะเป็น อ่าบนฟ้าแล้วก็ใต้บาดาลนะพี่น้องเนาะ อ่ะเรียบร้อยพี่น้องออกรกาฬสินธุ์นะครับก็เขียนติดกันถึงวันนี้นะครับอ่ะบ่เปลี่ยนนะพี่น้องเนาะ อ่าเขียนติดกันก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่าวันที่หนึ่งเดือนเก้านะครับเดือนกเดือนสิงหาเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วิ่งรูดไปที่เก้าเม็ดเดียวคือเก้าฟันเก้าวาสทใบเนาะเดี๋ยวให้มาที่จับชุดให้ที่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้าแล้วก็เก้าเจ็ดนะพี่น้อง สำหรับสามตัวให้มาที่หก เก้าศูนย์ หก เก้าสาม หก เก้าเจ็ดนะครับอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะพี่น้องเป็นเพียงแนวทางนะครับเด้อย้ำอีกทีนึงนะครับเพราะว่าอาจารย์แต่ละท่านอาจารย์แต่ละสำนัก ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดาคิดคำนวณตามสถิติที่น่าจะเป็นเท่านั้น ไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทาง ให้ได้เลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งทั้งรัฐบาลเพื่อนพี่น้องนะครับชื่นชอบกระจังจัดคัดใจกระพาพี่น้องเพื่อนฟันมาที่เก่าหรือผู้ใดอยากออกกำลังกายอยากรูดอยากวิ่งก็ฟันเก้า เก้าเม็ดเดียวคือเก้านะสำหรับงวดนี้ของอาจารย์กรกาฬสินธุ์พี่น้องนะพินิจพิเคราะห์พินิจพิจารณา แล้วพี่น้องเพิ่นให้มาทั้งสามตัวทั้งสองตัวนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเก้าสามนี่ตัวนี้หัน ตามสูตรของอาจารย์ เอ่อ ยังก่อน อาจารย์ไม่ออกนามเลยพี่น้องเพิ่นสิเน้นไปทั้งใต้บาดาลได้พี่น้อง อ่าเพราะว่าเก้านี่มาได้ทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าอ่าเน้นไปทางทางข้างล่างนะหลายกว่าเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าบ่เกี่ยวกับอาจารย์กรกาฬสินธุ์เด้แต่ว่าเป็นแนวทางของผมเอาเว้าสองอาจารย์มาร่วมใส่กันไหมพี่น้องมันก็เลยฟังยากๆเนาะงงบ่พี่น้อง <laughs> โอ้ยอ่าลงอาจารย์เดียวคือสิงงเนาะประเดี๋ยวว่านะครับอ่ากะ อ่าคือว่าอาจารย์เอาไปออกนามที่ผมลงไปงวดก่อนนะคลิปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อืม อ่าเก้าสามหนึ่งส่วนมากนับจะเน้นไปทางฝั่งข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะอ่ามันก็เลยเข้ากับอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับอ่ามีเก้าสามหนึ่งนะมีทั้งเก้าสามมีทั้งเก้าหนึ่งเห็นป่ะพี่น้อง เนี่ยทางสลับทางอาจารย์ไม่ออกนามเพิ่นว่าเก้าอ่าสามตัวนี้มักจะไม่มาด้วยกันแต่ว่าก็มีมีมาคือเก่าพี่น้องเมื่อประหันกับหกสามก็มานำกันอ่อนหลอพี่น้อง <laughs> ยี่เด้ <coughs> งวดที่ผ่านมา <coughs> ก็มานำกันหกสามนะพี่น้องมีหก อ่าหกสามรู้สึกว่าจะเป็นหกสามหนึ่งงวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดเด้อาจารย์ไม่ออกนามเนาะ โอ้ยบอกอาจารย์นี่คือไปหาอาจารย์จักละพี่น้องมันหักไปเองมันนะครับอ่ะก็ตามนี้ได้พี่น้องเด้อแคปหน้าจอกันเอาไว้นะสำหรับพี่สำหรับน้องที่เข้ามาใหม่พี่น้องได้เบิ่งโดนเติบที่งวดนี้นะครับ <laughs> ฝอยหลายจังหน่อยหนึ่งนะครับอ่า ได้ดูได้ดูนานพอสมควรนะครับสำหรับงวดนี้ของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับอ่าชอบก็จังจัดคัดกาพานพี่น้องเนาะเป็นเพียงแนวทางอ่าเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลได้พี่น้องเด้ออ่ะตามนี้ได้พี่น้องเด้อเดี๋ยว หากว่าพี่ป้าน้องนะครับมีเลขความฝันนะฝันแม่นฝันคิวฝัน ตีเก่งตีเลขเก่งจังซี่พี่น้องหรือว่าได้แนวทางจากปู่จากครูบาอาจารย์ หรือว่าเป็นแนวทางการความฝันนะพี่น้องหรือว่าเป็นคำแนวทางการคิดคำนวณจังซี่เนาะพี่น้องเนาะยินดีสิแบ่งปันพี่แบ่งปันน้องมีความปรารถนาดีอยากให้พี่ให้น้องเฮาร่ำรวยนำอ่ามีความปรารถนาดีให้พี่ให้น้องเฮาโชคหมานนำกันยินดีนะครับเด้อทางช่องหนองแสงชาแนล ยินดีที่จะแบ่งปันและเป็นสื่อกลางแบ่งปันข้อมูลนะครับจาก ผู้เพิ่นฝันแม่นฝันคิวหรือว่าผู้เพิ่นคิดคำนวณแม่นคิดคำนวณจริงหรือว่า ได้และได้มาจากวัดใดได้จากครูบาอาจารย์ท่านใดก็ยินดีนะครับเด้อแบ่งปันกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นการแบ่งบุญในในช่วงเข้าพรรษาให้มานำกันเนี่ยเห็นว่าก็ได้ <laughs> เออจังผมนี่ก็คือว่าเนาะเป็นคน อ่าบ่ค่อยอันนั้นบ่ค่อย จัดหน่อยแต่ว่าจัดหลายแต่ว่าใส่ทุนหน่อยๆนะพี่น้องมันก็เลยประมาณหลายจักเทื่อพี่น้องนะครับเอาก็บ่เป็นหยังพี่น้องพอได้จับได้จ่ายก็เอาเนาะเฮาก็ได้นะครับเอามาดูรอบสุดท้ายสำหรับอาจารย์กรกาฬสินธุ์ผู้ขอมาใหม่ได้พี่น้องเด้อนะครับผู้ขอมาใหม่ก็เบิ่งอีกรอบนึงพี่น้องนะครับอาจารย์กรกาฬสินธุ์วันนี้เพิ่นฟันไปที่เก้าเน้นไปที่เก้าฟันรูดวิ่งรูดเก้านะครับจับชุดที่เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ดนะครับอ่าสำหรับสามตัวให้มาที่หก เก้า ศูนย์ หก เก้า สามแล้วก็หก เก้า เจ็ดนะพี่น้องเน้นเน้นไปที่เก้าเด้อพี่น้องเด้ออ่าแคปหน้าจอกันไว้พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับอ่าตามนี้เนาะพี่น้องชื่นชอบกระจัดขัดกระพานพี่น้องนะครับบ่ว่ากันนะพี่น้องเพราะว่าแนวทางแต่ละแนวทางอาจารย์แต่ละท่าน กะล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดาคือบอกคือว่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับมีเขามีหลุดเด้อนะครับอ่าบ่แม่นว่าเห็นเพิ่นเขาดูเขาบ่ยิงยีใส่สากต่อโอ้ยบ่แม่นแนวดีพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับผู้เพิ่นแบ่งปันข้อมูลมานะครับเจ้าของข้อมูลนะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อวยพร เอฟ ซี โชคโชคมันมันแห้งด้วยนะครับเด้อได้จับเงินแสนเงินล้านกันเมื่อสุขุสุขนสำหรับคลิปนี้เพียงสนิทไปพอกันคลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ